หน้าแบบไหนถึงจะติดปีกเป็นสาว Singapore Airlines กันได้โค้ชแหม่มมาดูกันเลย
ตาม
ลูกศิษย์ติดปีกที่ประสบความสำเร็จกันไปตั้งแต่รอบของ 2022 ตอนนี้น้องๆบินกันไปหลายปีแล้ว
ปี
ค่ะจากบ้านสกายโค้ชแหม่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้น้องทิพย์ก็ติดปีกของสายการบิน
ค่ะ สิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ
Airlines ยากไหม
ไม่ยากค่ะคือถ้าเป็นตัวเองแล้วก็ทำตามที่โค้ชบอกก็ได้ค่ะ
อืม อืม <laughs>
มินนะคะ เรียนคลาส Wing 94 ค่ะ เพิ่งจบไป
เพิ่งเพิ่งเรียนวิงจบ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็วันนี้ติดปีกของสายการบิน
สิงคโปร์ค่ะ
อะไรบอกเพื่อนๆหน่อยไหม
ให้ทุกคนยิ้มเยอะๆค่ะเวลาเจอกรรมการ แล้วก็ให้ยิ้มกับเพื่อนๆที่มาสมัครมาสัมภาษณ์วันเดียวกันด้วย
อื ม
ทิปนะคะอยู่คลาส The Wing 95 ค่ะ
ค่ะน้องดีฟมาสมัครสัมภาษณ์ของ Singapore Airlines ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ติดปีกแล้
ติดปีกแล้วค่ะ
ว
ค่ะชื่อตองนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์จาก Skycoachmam ค่ะ ที่มา train สิงคโปร์วันนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็วันนี้ติดปีกของสายการบิน
สิงคโปร์ Airlines
สิงคโปร์แอร์ไลน์ การสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ แต่ว่าก็คือมันแต่ละ
อื ม
process มันก็จะชัดเจนมาก debate English Test หรือว่า
อื ม
Final Interview อย่างเงี้ยมันก็อย่างเนี้ยต้องขอบคุณแบบโค้ชแหม่มแล้วก็พี่มนที่ให้
อืม
feedback แบบช่วงที่เราแบบฝึกตอบคำถามอะไรที่เรียบเรียงอะไรเงี้ยพอเรามาเรียนสิ่งหนึ่งคือเราก็เลยรู้ว่าเออเราต้องปรับปรุงวิธีการพูดของเราตรงไหนให้มันแบบชัดเจนขึ้นแล้วก็เป็นตัวเราด้วยค่ะ